สวัสดีค่ะ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์นะคะ เรื่องการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นนะลูก เมื่อวานนี้ของเราเป็นค่าประมาณจำนวนเต็มพันใช่ไหมคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทบทวนการหาค่าประมาณจำนวนเต็มพันกันก่อนเนาะ เพราะว่า ยิ่งจำนวนมากขึ้นเนี่ยหมื่นแสนล้านเนี่ยตัวเลขมันจะยิ่งเยอะนะคะ แล้วทีนี้ก็ยังมีบางคนที่เริ่มจะงงและก็ไม่เข้าใจนะคะ เพราะว่าอพอตัวเลขมันมากขึ้นเนาะ หนูก็จะ มีวิธีการคิดที่ซับซ้อนขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนนะคะจำนวนเต็มพัน ข้อที่หนึ่งค่ะ ค่าประมาณจำนวนเต็มพันของ เก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ คือ คืออะไรคะ อยู่ระหว่าง เก้าพัน กับ หนึ่งหมื่น อันนี้ถ้าเป็น ค่าประมาณจำนวนเต็มพันใช่ไหมคะ ให้ดูถอยหลังมาหนึ่งหน่วยก็คือหลัก ร้อยนะคะ ทีนี้หลักร้อยเป็นแปดเนี่ยมันเกินครึ่งมาแล้วก็ต้องปัดขึ้นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นค่าประมาณของเขาจึงเป็น หนึ่งหมื่น นั่นเองนะคะ อ่าต่อไปข้อที่สองค่ะ ค่าประมาณจำนวนเต็มพันของ สามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม คือ คืออะไรคะ สามหมื่น เท่าไหร่ลูก อ่า สามหมื่นสามพัน นั่นเอง โอเค ต่อไปข้อที่สามค่ะ ค่าประมาณจำนวนเต็มพันของ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยยี่สิบ คือเท่าไหร่คะ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะคะ อ่า ต่อมาข้อที่ห้า มาลองคำถามนี้หน่อยนะคะ การประมาณจำนวนนับที่น้อยที่สุด ที่ประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบ ได้ยี่สิบ คือจำนวนใด อันนี้ teacher ตอบให้แล้วเนาะ มาดูตัวเลขที่เขาให้นะคะ เขาให้ชุดตัวเลขสีแดงๆมาใช่ไหมลูก สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ทีนี้เขาถามว่าน้อยที่สุดนะคะ ตัวเลขในชุดนี้ที่น้อยที่สุดก็คือ สิบห้า ถูกไหมคะ ทีนี้ สิบห้า เนี่ย ค่าประมาณจำนวนเต็มสิบของเขาก็เท่ากับ ยี่สิบ นั่นเอง อันนี้มันคือคำถามย้อนกลับนะคะ ปกติเนี่ยเราจะทำในช่องนี้ก่อนถูกไหมคะ สิบห้า แล้วเราก็หาค่าประมาณใช่ไหมลูก แต่ข้อนี้ที่เขาถามเนี่ยเขาให้ค่าประมาณมาก่อน แล้วเขาให้ย้อนกลับไปนะคะ ว่าตัวเลขใดที่สามารถปัดค่าประมาณขึ้นไปเท่ากับ ยี่สิบ นะคะ ซึ่งน้อยที่สุดก็คือ สิบห้า นั่นเอง โอเค ต่อไปข้อที่หกค่ะ การประมาณจำนวนนับที่มากที่สุด อ่า เมื่อกี้น้อยที่สุดถูกไหมคะ อันนี้ข้อที่หกจะเป็นมากที่สุดนะคะ ที่ประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบได้ ยี่สิบ คือจำนวนใด อ่า เราก็มาดูชุดนี้ก่อนนะคะ ตัวเลขนะคะ ค่าประมาณเนี่ย ตัวเลขที่มากที่สุดก็คือ ยี่สิบสี่ ถูกไหมคะ อ่า แล้วทีนี้ ยี่สิบสี่ เนี่ย มันสามารถทำให้เป็นค่าประมาณ ยี่สิบ ได้ไหม อ่า คำตอบก็คือได้นะคะ เพราะฉะนั้น จำนวนนับที่มากที่สุดในชุดนี้ที่จะเป็นค่าประมาณเท่ากับ ยี่สิบ ก็คือ ยี่สิบสี่ นั่นเอง โอเค อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาขึ้นจำนวนเต็มหมื่นนะคะ อ่า ก็มาดูจำนวนเต็มหมื่น เราจะดูตัวเลขทั้งหมดกี่หน่วยคะ อ่า หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน ถูกไหมคะ เราจะดูทั้งหมด สี่ หลักนะคะ ก็คือหลักพันนั่นเอง มาดูนะคะ ก็คือการนับเพิ่มทีละ หนึ่งหมื่น ใช่ไหมลูก อ่ะ ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะคะ ก็จะเป็น หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น เก้าหมื่น หนึ่งแสน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น หนึ่งแสนสองหมื่น นับไปเรื่อยๆ เพิ่มทีละ หนึ่งหมื่น ถูกไหมคะ โอเค ทีนี้ ตัวเลขที่อยู่ข้างหลังเนี่ย หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพันนะคะ ก็จะเป็นเลขศูนย์หมดเลยนะคะ อ่า โอเค ต่อมามาดูข้อนี้ค่ะ ค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่นของ หกหมื่นสี่พันสามร้อย นะคะ หกหมื่นสี่พันสามร้อย เนี่ย อยู่ระหว่าง หกหมื่น กับ เจ็ดหมื่น ใช่ไหมคะ ทีนี้มันก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะคะ ตามตารางก้างปลานะคะ ทีนี้มันยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งถูกไหมคะ ครึ่งหนึ่งของจำนวนนี้ หกหมื่น กับ เจ็ดหมื่น ครึ่งหนึ่งของเขาคือ หกหมื่นห้าพัน ถูกไหมคะ อ่า ทีนี้จำนวนที่เราต้องการหาเนี่ยคือ หกหมื่นสี่พันสามร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนนี้มันอยู่ใกล้กับ หกหมื่น มากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นค่าประมาณของเขาจึงเป็น หกหมื่น นั่นเอง อ่า มาที่ข้อถัดไปค่ะ ค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่นของ ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสาม นะคะ จำนวนนี้จะอยู่ระหว่าง ห้าหมื่น กับ หกหมื่น ถูกไหมคะ เมื่อมาดูตามตารางนะคะ จำนวนนี้จะอยู่ช่วงนี้นะคะ ทีนี้ดูจากตารางก็จะเห็นว่าเขาจะอยู่ใกล้กับ หกหมื่น มากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าประมาณของเขาจึงเป็น หกหมื่น นั่นเอง อ่า มาลองทำข้อนี้ไปด้วยกันนะคะ จำนวน เจ็ดหมื่นสามพัน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นะคะ จำนวนนี้อยู่ระหว่าง เจ็ดหมื่น กับ แปดหมื่น ถูกไหมคะ ทีนี้เวลาเราดูตัวเลขมันเยอะขึ้น ให้เราดูตรงไหนนะคะ นี่ teacher ขีดเส้นใต้ไว้ให้เห็นไหมคะ เมื่อเราทำเป็นค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่น ให้เราถอยกลับมาหนึ่งหลักก็คือมาดูที่หลักพันนะคะ เลขสามยังไม่ถึงเลขห้า เพราะฉะนั้นให้เรานับถอยหลังลงใช่ไหมคะ ค่าประมาณของเขาจึงเป็น เจ็ดหมื่น นั่นเองนะคะ งงไหม ค่อยๆทำไปด้วยกันนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อนี้อ้าวขึ้นมาเป็นหลักแสนแล้วนะคะ แต่ว่าเราต้องการทำให้ค่าประมาณของเขาเป็นเต็มหมื่นนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย teacher ก็จะวงกลมไว้ให้หนูโฟกัสแค่ หมื่นนะคะ นี่หลักหมื่นเห็นไหม หลักแสนคือเลขสามเราก็เอาให้อยู่นอกวงกลมไม่ต้องไปโฟกัสเขานะคะ ให้เขียนจำนวนเหมือนเดิมเลยนะคะ อ่ะจำนวนนี้ก็คือ สามแสนสองหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบสี่ ถูกไหมคะ เขาอยู่ระหว่าง สามแสนสองหมื่น กับ สามแสนสามหมื่น อ่า ตัวเลขเยอะ เลขศูนย์เยอะ อย่าเพิ่งงงนะคะ ทีนี้เรามาดูที่หลักพัน นี่ ที่ขีดเส้นใต้ไว้ ถูกไหมคะ อ่า หลักพันของเขาเป็นเลขห้า จำนวนที่วงกลมอยู่คือ สองหมื่นห้าพัน ถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นอันนี้ให้ถอยหลังหรือปัดขึ้น อ่า ต้องปัดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นจำนวนนี้ก็จะได้ สามแสนสามหมื่น เห็นไหมลูก ให้เราโฟกัสแค่หลักหมื่นนะคะ อ่า สองหมื่นห้าพัน มันเกินครึ่งก็ให้ปัดขึ้นมาเป็น สามหมื่น ถูกไหมลูก ส่วนเลขสามที่เป็นหลักแสนก็เขียนเหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรเขา อ่ะ ทีนี้ลงมือทำนะคะ จงหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นลงสมุดนะลูก อันนี้มี สิบ ข้อนะคะ แล้วก็จะมีใบงานที่หนูต้องทำลงสมุดอีก สิบ ข้อ เพราะฉะนั้น งานที่จะต้องทำลงในสมุดมีทั้งหมด ยี่สิบ ข้อนะคะ โอเค อ่ะ มาดูไปทีละข้อค่ะ ข้อที่หนึ่ง แปดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ ก็จะอยู่ระหว่าง แปดหมื่น กับ เก้าหมื่น นะ ก็ให้หนูมาดูตรงหลักพันนะลูก หลักพันเขาเป็นเลขอะไร เป็นเลขหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ถอยหลังลงมาก็จะเจอกับจำนวนนี้ถูกไหมคะ เอาไปเติมในช่องว่างให้เรียบร้อย ต่อไปข้อที่สองค่ะ จำนวน สี่หมื่นเก้าพันสองร้อยสิบหก นะคะ อยู่ระหว่าง สี่หมื่น กับ ห้าหมื่น นะ เพราะฉะนั้นค่าประมาณของเขาน่าจะเป็นเท่าใด ต่อไปข้อที่สามค่ะ สามหมื่นสองพันห้าสิบสาม นะคะ อยู่ระหว่าง สามหมื่น กับ สี่หมื่น นะ เพราะฉะนั้นค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่นเขาน่าจะเท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่คะ เขียนตอบเลยนะลูก ต่อไปค่ะ ข้อที่สี่ แปดหมื่นหกพันสอง อ่า จะอยู่ระหว่าง แปดหมื่น กับ เก้าหมื่น นะคะ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ อ่า เริ่มขึ้นมาเป็นเลขหลักแสนแล้วนะคะ หกแสนสองหมื่นสามพันเก้าร้อย นะ อันนี้ก็จะอยู่ระหว่าง หกแสนสองหมื่น กับ หกแสนสามหมื่น นะคะ ตัวเลขจะเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาโฟกัสให้ดูที่หลักพันเป็นหลักนะลูก อ่า ตรงนี้ถ้า teacher วงกลมให้ก็จะให้เราโฟกัสแค่อะไรคะ สองหมื่นสามพัน ถูกไหมลูก อ่า สองหมื่นสามพัน ทีนี้สามเนี่ยมันยังไม่เกินครึ่ง ให้นับถอยลงมา มันก็ควรจะเป็น สองหมื่น ถูกไหมลูก นี่ น่าจะเป็นอันนี้ อ่า teacher ช่วยเฉลยนะคะ ข้อนี้ให้เขียนตอบลงไปเลยนะคะ โอเค ต่อไปข้อที่หกค่ะ สามแสนเจ็ดหมื่นหกพัน นะคะ อยู่ระหว่าง สามแสนเจ็ดหมื่น กับ สามแสนแปดหมื่น นะคะ ข้อนี้ตอบอะไร เขียนลงไปเลยนะคะ อ่า ต่อไปข้อที่เจ็ดค่ะ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ นะคะ อยู่ระหว่าง หนึ่งแสนสามหมื่น กับ หนึ่งแสนสี่หมื่น นะคะ อ่า ตรงนี้น่าจะเป็นอะไรเอ่ย ถ้าหนูสังเกตดูดีๆ หนูจะเห็นนะคะว่าตัวเลขที่อยู่หลังหลักพันเป็นต้นไปเนี่ย เมื่อเรามาทำเป็นค่าประมาณแล้วเนี่ย เขาจะกลายเป็นหลักศูนย์หมดเลย เห็นไหมคะ เป็นเลขศูนย์หมดเลย อ่า เพราะเราโฟกัสที่จำนวนหมื่นนั่นเองนะคะ ตัวอื่นเราไม่ได้ เราไม่ได้โฟกัสแล้วนะคะ หลักสิบ หลักหน่วย หลักร้อย ตัดเป็นศูนย์หมดเลยนะคะ อ่า ข้อที่แปด อันนี้ขึ้นหลักล้านแล้วนะลูก สามล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ อยู่ระหว่าง สามล้านห้าแสนหนึ่งหมื่น กับ สามล้านห้าแสนสองหมื่น นะคะ โฟกัสแค่หลักหมื่นก็พอ อ่า ก็ดูที่ตัวที่ขีดเส้นใต้นะคะ เป็นเลขสอง เพราะฉะนั้นควรจะนับถอยหลังถูกไหมคะ ตรงนี้ ก็จะกลายเป็นอะไรเอ่ย หนึ่งหมื่นหรือสองหมื่น อ่า ไม่รู้นะคะ ตอบเอาเองนะ ต่อไปข้อที่เก้าค่ะ ห้าล้านสี่หมื่นห้าพันหนึ่ง นะคะ อยู่ระหว่าง ห้าล้านสี่หมื่น กับ ห้าล้านห้าหมื่น นะคะ ข้อนี้ตอบอันไหนเอ่ย อ่า ต่อไปข้อที่สิบนะคะ โอ้โห อันนี้ตัวเลขแน่นปึกเลยนะคะ เป็น ยี่สิบแปดล้านสองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ อ่า มันจะอยู่ระหว่าง ยี่สิบแปดล้านสองหมื่น กับ ยี่สิบแปดล้านสามหมื่น นะคะ ก็มาดูตัวที่ขีดเส้นใต้เป็นเลขเจ็ดนะคะ เพราะฉะนั้นให้ปัดขึ้นถูกไหมคะ จาก สองหมื่นเจ็ดพัน ก็น่าจะเป็นอะไรเอ่ย เป็น สามหมื่น ถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นข้อนี้ช่วยเฉลยนะคะ ตอบ ยี่สิบแปดล้านสามหมื่น นั่นเองนะคะ เมื่อเสร็จ สิบ ข้อนี้แล้วขีดเส้นใต้นะคะ แล้วเขียนชื่อภาษาไทยนะคะ ชื่อนามสกุลให้เรียบร้อย แล้วพลิกหน้าต่อไปนะลูก มีอีก สิบ ข้อนะคะ ที่ต้องทำในสมุด เนื่องจากว่าใบงานที่ teacher ให้ไปรอบนี้ จำนวนเต็มหมื่นเนี่ยมีแค่หน้าเดียว เพราะฉะนั้น teacher จะให้หนูทำในสมุดเพิ่มนะคะ อ่า สิบ ข้อนี้ เขียนโจทย์ตามเลยนะคะ หาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นของจำนวนต่อไปนี้นะลูก ให้สังเกตที่หลักพันเป็นหลักนะคะ ก็คือหลังคอมมานะคะ เนี่ยหลังลูกน้ำตัวแรกเนี่ย อ่า ตรงนี้นะคะ จะเป็นตัวกำหนดว่ามันจะปัดขึ้นหรือปัดลงนะลูก แล้วก็เขียนตอบมาให้เรียบร้อย สิบ ข้อนี้ เสร็จแล้วขีดเส้นใต้เขียนชื่อนามสกุลภาษาไทยเหมือนเดิมนะคะ แล้วให้ถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มนะลูก เด็ก teacher จะได้ช่วยตรวจความเข้าใจด้วยว่าหลักหมื่นเนี่ย หนูเข้าใจมากน้อยขนาดไหนนะคะ เพราะว่าถ้า teacher เห็นแล้วว่าทำไม่ได้ค่อนข้างเยอะเนี่ย ในคลิปหน้าที่เป็นหลักแสนเนี่ย teacher จะได้กลับมาทบทวนจำนวนเต็มหมื่นให้เยอะขึ้นนะคะ เพื่อความเข้าใจเนาะ อ่าและงานสุดท้ายค่ะ แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดเจ็ด อันนี้หนูมีอยู่แล้วนะคะ ใบงานอ่าหน้าตาจะประมาณนี้มีทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ อันนี้ทำลงในใบงานเลยนะคะ โอเค อ่ะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ งานที่หนูจะต้องทำก็คืออ่าทำใส่สมุดใช่ไหมคะ ยี่สิบ ข้อเนาะ แล้วก็ใบงานที่ หนึ่งจุดเจ็ด อีก สิบ ข้อนะคะ แล้วถ่ายรูปส่งให้เรียบร้อยนะ บทเรียนครั้งต่อไปจะเป็นเรื่องการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนนะคะ